สวัสดีครับทุกคน ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วเนาะ ผม Amello เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาจากครอบครัวช่างทำตุ๊กตาครับ เรียกผมสั้นๆว่าเมโล เมล น้องเมล หรือน้องเมลก็ได้ ได้หมดเลย แล้วแต่สะดวกเลยครับ ส่วนนี่ Teddy ครับผม เป็นเพื่อนรักของผมเอง ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ บอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลย จากนี้ไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจดวงน้อยของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วความน่ารักนี้จะเป็นของคุณเสมอนะ ไว้มาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม ไปละ อืม อ๋อ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปฮะ อย่าเพิ่งไปทุกคนอย่าเพิ่งไปฮะ ลืม ลืมขายช่อง ฝากติดตามช่อง YouTube กับ X ของผมไว้ด้วยนะ อ่า แอด อ่า แอท Amello underscore channel ครับผม ขอบคุณครับ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายฮะ